สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อายตานิคสาขาราชภัฏจังหวัดนครปฐมค่ะ
และจุดสังเกตง่ายๆของสาขานี้เลยนะคะ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับป้ายโลโก้ราชภัฏนะคะ แล้วอยู่ฝั่งเดียวกับวัดใหม่ปีนเกลียวค่ะ งั้นเราไปรู้จักกับแฟรนไชส์สาขานี้กันดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็สายป่านนะคะ สาขาราชภัฏนครปฐมค่ะ
จะรบกวนคุณสายป่านนะคะ พาเที่ยวชมร้านกันนิดนึงนะคะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชมกันในส่วนด้านของผลิตภัณฑ์กันก่อนนะคะ
ได้ค่ะ สินค้าของพี่สายป่านค่ะ มีตัวไหนบ้างคะที่ขายดีที่สุด
ก็คือจะเป็นเซรามายแล้วก็น้องเจลดอกไม้ของเรานะคะ คือเราต้องการปรับโครงสร้างผิวให้ของคุณลูกค้าให้แข็งแรงขึ้น เพื่อเปิดรับการบำรุงที่เราจะพาผิวคุณลูกค้าไปในทางที่ดีในปัญหาที่คุณลูกค้าเขาเป็นค่ะสูตรนี้ก็เลยจะจำหน่ายผลิตภัณฑ์คู่จิ้นนี้ดีมากๆเลยค่ะ แทบว่าทุกบ้านต้องมีค่ะ
การจัดเรียงผลิตภัณฑ์นี้ก็คือแบบว่าเรียงได้สวยงามมาก มองเห็นเด่นชัดดูสะอาดตา
เดี๋ยวเราขอชมในส่วนของห้องทรีทเมนต์กัน
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวสายป่านจะพาไปชมด้านในนะคะ ในส่วนของห้องทรีทเมนต์นะคะ เรามากันเร็ว
ไปเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นน้องสายฟ้านะคะ ที่อยู่ประจำห้องทรีทเมนต์ของสาขาราชภัฏนครปฐมเรานะคะ
มีทั้งหมด 4 เตียง และมีวิธีการดูแลเกี่ยวกับเรื่องความสะอาดยังไงบ้างคะ
ทางเราก็จะเปลี่ยนผ้าปูทุกวันแล้วส่วนของอุปกรณ์เครื่องมือที่เราใช้ทำกดสิว เราก็จะมีเข้าตู้อบฆ่าเชื้อทำความสะอาดทุกวันค่ะ
มีคอร์สต่างๆนะคะ
แนะนำคุณลูกค้า
เวลาเขานวดไปก็ได้ดูได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็น้องก็จะได้ขายได้อยู่ตลอดนะ
ใช่ ถูกต้องเลยค่ะ
ได้ชมบรรยากาศภายในห้องนวดแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวเชิญคุณสายป่านออกไปนั่งคุยด้านนอกกันบ้างดีกว่า
ได้
ได้
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวไปนั่งคุยกันก่อน อยากสอบถามพี่สายป่านว่าพี่สายป่านได้ทำอายตานิคมากี่ปีแล้วคะ
เกือบ2 ปีแล้วค่ะ ที่อยู่กับไอตานิกมานะคะ
แล้วโปรแกรมอะไรมั่งคะที่ว่าลูกค้าเข้ามาใช้บริการมากที่สุดเลย
ก็คือโปรแกรมนวด 7 ขั้นตอนค่ะ ลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาค่ะ ก็จะเอาโปรแกรมนี้ก่อนเลย เพราะว่ามีครบเลยค่ะ นวดมาร์คสครับลงวิตามินผิวอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นการนวดมือนะคะ
ใช
น่วดมือกดจุดลูกค้าเขาก็จะชอบในเรื่องของศาสตร์การนวดมือนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ทำเสร็จปุ๊บหน้าใสขึ้นเลยค่
แล้วพี่สายป่านมีความภาคภูมิใจยังไงบ้างคะที่ได้ทำไอตานิค
คือชอบที่ผลิตภัณฑ์ของไอตานิคเนี่ยแหละค่ะช่วยให้คนที่มีปัญหาดีขึ้นหลายๆท่านเลยจากที่เราเจอมานะคะมีปัญหาสิวลูกค้าหลายๆท่านสามารถจบปัญหาสิวได้ด้วยการแค่ทาครีมบำรุงทุกๆวันมาหาเราสม่ำเสมออย่างเงี้ยค่ะลูกค้ารู้สึกว่าตึงไม่ผ่อนคลายก็เลยชอบเวลาที่เราทำให้ลูกค้าผิวดีขึ้นอย่างเงี้ยนะคะมันทำให้เรามีความสุขด้วยการที่เราทำไอตานิคเนี่ยมันมีอิสระทางเวลาค่ะป่านชอบเพราะว่าป่านทำงานหลายอย่างสามารถทำไอตานิคควบคู่ไปได้โดยที่ไม่กระทบงานที่เราก็ทำอยู่ด้วยแล้วก็ได้พบเจอพูดคุยกับลูกค้าหลายๆท่านแล้วก็มีความสุขด้วยค่ะ
อันนี้ความสุขก็คือความภูมิใจก็คือได้เห็นคนอื่นสวยแล้วก็
ใช
มี่อิสระทางเวลา
ใช่
งั้นให้คุณสายป่านมาฝากร้านกันนิดนึงว่าลูกค้าจะติดต่อได้ทางช่องทางไหนมายังไงแล้วร้านเปิดกี่โมงดีกว่าค่ะ
ได้
ค่ะ
ของสาขาไอตานิคราชภัฏนครปฐมนะคะเพจไอตานิคราชภัฏนครปฐม by สายป่าน 0969788789 นะคะส่วนพิกัดร้านนะคะสายป่านจะอยู่ฝั่งตรงข้ามป้ายราชภัฏนครปฐมเลยค่ะฝั่งวัดใหม่ปีนเกลียวเราจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มครึ่งเปิดบริการทุกๆวันเลยค่ะเรามีบริการกดสิวนวดหน้ามาร์กหน้าแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเรื่องสิวฝ้ากระให้คุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณคุณสายป่านมากเลยนะคะส่วนใครที่อยู่ใกล้ๆสาขาราชภัฏนครปฐมนะคะอย่าลืมมาใช้บริการที่พี่สายป่านกันนะคะ
ยินดีค่ะ มากันเยอะๆนะคะ
มากันเยอะๆค่ะบ๊ายบาย
ไอตานิคสาขาราชภัฏนครปฐมเปิดมาเกือบ2 ปีแล้วค่ะสายป่านทำมา6 เดือนนะคะสายป่านก็คืนทุนแล้วค่ะที่ลงทุนทำไอตานิคไปนะคะอย่างในจุดของป่านนะคะป่านก็จะเข้าร้านทุกวันค่ะก็พบปะพูดคุยกับคุณลูกค้าเองอย่างเงี้ยค่ะสร้างความสนิทแล้วเป็นกันเองให้กับคุณลูกค้านะคะอันดับแรกนะคะเวลาที่คุณลูกค้านะคะมาปรึกษากับเรานะคะเราก็จะเช็คผิวหน้าคุณลูกค้านะคะก็คือขอเข้าห้องทรีทเมนต์นะคะเพราะการเข้าห้องทรีทเมนต์นะคะคุณลูกค้าจะได้ clean หน้าก่อนแล้วเราจะเห็นผิวและปัญหาที่แท้จริงของคุณลูกค้าค่ะพอเสร็จแล้วเราก็จะพูดคุยแล้วก็ให้คุณลูกค้านะคะได้ดูถึงปัญหาให้เข้าถึงปัญหาคุณลูกค้าค่ะแล้วก็แนะนำคุณลูกค้าตั้งแต่ตอนทำทรีทเมนต์เลยค่ะบอกถึงปัญหาค่ะผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์แล้วก็ตรงกับปัญหาสำคัญมากเลยนะคะกับการที่คุณลูกค้าจะเป็นต้องใช้ผลิตภัณฑ์นะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยมันเป็นอะไรที่เราจะต้องดูแลผิวตัวเองทุกๆวันทั้งเช้าและก่อนนอนอยู่แล้วค่ะการดูแลผิวตัวเองเนี่ยเราดูแลด้วยตัวเองอะค่ะมันย่อมดีกว่าแต่การมาทำทรีทเมนต์ที่ร้านมันจะสนับสนุนการทาครีมแล้วให้ดียิ่งขึ้นแต่การมาทำทรีทเมนต์ที่ร้านนะคะคุณลูกค้าอาจจะมาทำสัปดาห์ละ1ครั้งหรือว่า2ครั้งหรือว่า2สัปดาห์ครั้งอย่างเงี้ยค่ะการทาผลิตภัณฑ์จึงจำเป็นมากๆที่คุณลูกค้าจะเป็นต้องมีผลิตภัณฑ์กลับไปใช้เองที่บ้านด้วยนะคะทำทรีทเมนต์บวกการใช้ผลิตภัณฑ์มันต้องไปควบคู่กันถ้าคุณลูกค้าอยากได้ผลที่ดียิ่งขึ้นและเร็วยิ่งขึ้นค่ะ กรณีของป่านนะคะป่านจะมีประวัติเวลาลูกค้าใช้ครีมเซตไหนทำทรีทเมนต์อะไรป่านจะถ่ายรูปแล้วก็ส่งไปให้คุณลูกค้าในแชทค่ะแล้วเวลาที่ถึงระยะเวลาหนึ่งป่านจะทักถามคุณลูกค้าค่ะว่าคุณลูกค้าสะดวกมา follow up ไหมคะหรือว่าได้เวลามาทำทรีทเมนต์แล้วนะคะเราจะมีการพูดคุยอยู่ตลอดเวลาค่ะไม่เป็นการรบกวนคุณลูกค้าจนเกินไปแต่ก็เป็นการที่ติดต่อกันอยู่ตลอดระยะเวลาที่ใช้ผลิตภัณฑ์เราอยู่ค่ะ อยากแนะนำเพื่อนๆร่วมสาขานะคะในอาชีพเดียวกันก็คือสิ่งแรกนะคะเราก็ต้องสู้ให้มันถึงที่สุดก่อนปัญหามีไว้ให้เราแก้ไขนะคะทำมันให้มีความสุขอะค่ะการที่เราได้พบเจอพูดคุยกับลูกค้าเนี่ยป่านเชื่อว่ามันเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะถ้าเรามีความสุขกับมันทุกๆวันนะเราจะมีกำลังใจค่ะทัศนคติลบก็ทิ้งมันไปบ้างนะขอบคุณค่ะ